ความเรียบร้อย และไล่เด็กนักศึกษากลับบ้าน เมื่อมาถึงชั้น สี่ ลิฟต์ก็เปิดออก ยามทั้งสองคนก็เห็นเงาคนลางๆ ยืนอยู่ที่สุดฝั่งทางเดินอีกฝั่ง จากนั้นจึงตะโกนไปว่าทำไมยังไม่กลับบ้านตึกปิดแล้วครับ คนที่ยืนอีกฝั่งก็ไม่ตอบอะไร ยามทั้งสองคนจึงโมโหเลยเดินเข้าไปหา พอใกล้จะถึงก็ส่องไฟฉายเข้าใส่ พบเป็นผู้ชายยืนอยู่ ปกติ ภาพที่เห็นดูจะไม่ผิดแปลกอะไร แต่เขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าชายคนนั้นไม่มีท่อนล่าง ตั้งแต่เอวลงไปไม่มีอะไรเลย และที่ยิ่งน่าสะพรึงเข้าไปอีกคือ ชายคนนั้นจู่ๆก็ฟ้อนรำทำเอาคนที่พบเห็นตกใจแทบจะหนีไม่ทัน ซึ่งวิญญาณชายฟ้อนรำที่เห็นน่าจะเป็นครูฮอนที่กลับมาเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยของตนนั่นเอง ห้องสมุดเก่าที่ทุบไปแล้ว ปัจจุบันสร้างเป็นตึกอธิการบดี รู้หรือไม่ว่าสมัยก่อนช่วงที่จะปิดไป มีชมรม เอ็ม เอ็ม เอ Mixed Martial Art เข้าไปใช้สถานที่ฝึกกันจนถึงกลางค่ำเพอเอิญนักศึกษาคนหนึ่งที่อยู่ในชมรมเป็นพวกเล่นของ ก็เล่าให้ฟังว่า ตอนกลับบ้านเห็นมีคนมาส่งเต็มไปหมด ทั้งหน้าต่างและประตู ทุกคนแต่งชุดไทยแล้วจ้องมองมาที่เขา บริเวณใต้ตึก ห้าสิบหก เดิมเคยเป็นโรงเลี้ยงเด็ก อาจารย์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยู่ทำงานดึกๆ เท่าไหนเท่านั้นถ้าไม่จำเป็น เพราะจะถูกพวกเจ้าจุกมาเล่นซนอยู่เสมอตอนช่วงกลางคืน ไม่เชื่อไปที่ห้องพักอาจารย์ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ที่ปัจจุบันมียันแปะอยู่ด้วย และหากสังเกตดีๆ อาจารย์เอกนี้จะมีตุ๊กตาคนละตัววางไว้บนโต๊ะ